ถ้าผมบอกคุณว่าคุณจะมีเงินถึง 1 ล้านบาท เพียงคุณออมเดือนละ 2,000 คุณจะเชื่อผมไหม มาดูกัน สมมติว่าเราเพิ่งจบมานะครับทำงานอายุ 23 ปี ได้รับราชการ หรือว่าทำงานเป็นพนักงานสักที่หนึ่งและเราได้มีโอกาสสะสมเข้าไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่าออมทรัพย์ หรือว่าเราจะเอาเงินไปฝากประจำที่เอาไปแช่ไว้ในที่ที่มันได้ดอกประมาณสัก 2% คุณคิดว่าเริ่มทำแต่อายุ 23 จนถึง 60 ปีเนี่ยคุณจะมีเงินถึง 1 ล้านบาท มันไม่แค่ล้านนะ มันล้านกว่าเลย เดี๋ยวเรามากดดู เห็นไหมครับ คุณจะมีเงินถึง 1,300,000 บาท เพียงแค่ว่าคุณออมเดือนละ 2,000 บาท ระยะเวลาก็คือ 37 ปีนะครับ ก็เป็นจำนวนเดือนเนี่ยก็คือ 444 เดือนแหละ ก็ง่ายๆ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันนานไป คุณอยากจะเกษียณสักประมาณ 50 แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นแล้ว ก็ไม่อยากจะมาทำงานอย่างนี้แล้ว คุณลองดีไซน์ดูว่า คุณฝากเท่าไหร่ เมื่ออายุ 50 เนี่ย มันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ทำนายอนาคตคุณพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ เป็นเครื่องมือที่เราไว้คำนวณ compound interest เป็นการคำนวณดอกเบี้ยทบต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวเลขเป็นอยากจะเกษียณ 50 เป็นจำนวนเดือนก็ประมาณสัก27 ปีก็ 24 เดือน 27 ปีเนาะก็ประมาณแต่อายุ 23 ถึง 50 ถ้าผมส่งไปเดือนละสักประมาณ 3,000 บาท ไปแช่ไว้ในที่ที่ปันผลสัก 2% อันนี้คือตีหยาบนะแต่จริงๆอ่ะเราถ้าเกิดเราเอาไปแช่ไว้ในกองทุนที่มีศักยภาพมากกว่านี้หรือว่าในที่ที่เขาปันได้มากกว่านี้ก็จะดี ก็ปึ๊บเห็นไหมครับ ก็ได้1.2 ล้านกว่า1.2 ล้านปลายๆแบ่งเป็นดอกเบี้ยก็ 317,000 บาท แล้วก็แบ่งเป็นเงินต้น 970,000 นี่คือเราไปแช่ไว้ในที่ที่ปันผลแค่ 2% นะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่า50 มีสัก 2 ล้านเนี่ยมีสัก1.2 ล้านเนี่ยคุณยังไม่พอ จริงๆก็ไม่พอหรอก เพราะว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ย ก่อนเกษียณควรจะมีสัก 4-5 ล้านบาท อันนี้เรื่องจริงนะครับ ต้องคิดให้ตระหนักเลย โอเค แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวสูตรคำนวณแล้วส่งให้มากกว่าเดิม แต่เรายังยึดหลักที่อายุ 50 นะ ก็คือใช้เวลา 27 ปี แต่จริงๆไม่อยากให้ยึด50 ปีหรอก ก็อายุ 50 หรอก ก็คืออยากให้คุณคำนวณว่าคุณจะมีศักยภาพในการส่งทั้งหมดกี่ปี สมมุติว่าเราส่งได้ถึง 27 ปีนะครับ ใช้เงิน 5,000 บาท 5,000 บาท คูณ 324 เดือน 27 ปี ดอกเบี้ยปัน 2% เห็นไหมครับ 2.1 ล้านโอ้ก็ได้ 2.1 ล้านเลยนะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ใช้เงินแค่เดือนละ 5,000 แต่ผมเคยเจอครับเคสที่หนักกว่านี้ คือแบบน้องเขาตั้งใจมาก แล้วก็ตั้งใจสะสมเต็มที่เลย เขาสะสมถึงเดือนละ 20,000 เลยนะ แต่ผมคิดว่ามันก็สุดไป ลองดูสักเดือนละ 10,000 เดือนละ 10,000 นะครับ เห็นไหมครับ เดือนละหมื่นใช้เวลา 27 ปีครับ เขามีเงินถึง4ล้าน2นี่เราคำนวณแค่หยาบๆว่าคือ 2% นะถ้าแต่ในสหกรณ์ที่น้องเขา หรือว่ากองทุนที่เขาเข้าไปปันผลเข้าไปสะสมเนี่ย มันเฉลี่ย return อยู่มาสัก3เห็นไหมครับว่า 3% ได้ถึง4ล้าน9ก็ตีซะ5ล้านเลย ใช้เวลาแค่27 ปีนะครับ สะสมต่อเนื่องเดือนละหมื่น เป็นยังไง 5 ล้าน ผมคิดว่ามันทำได้ไม่ยากครับ ผมบอกทริคไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าออมทรัพย์นะครับ วิธีการโยกกองทุนเนี่ยเป็นการจัดสรร หรือการบริหารเงินเพื่อให้เงินเหมือนออกดอกออกผลได้อย่างต่อเนื่อง ในยามภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ให้เราโยกกองทุนของเราไปอยู่ใน ตราสารหนี้ ตราสารหนี้ภาครัฐ หรือว่าตั๋วพันธบัตรรัฐบาลก็คือกองเขาจะระบุไว้แหละโยกมาเป็นแผนหลังๆเนี่ยเป็นความเสี่ยงสูงก็จะอยู่ในหุ้นต่างชาติ หรือว่าหุ้นเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ ในยามที่เศรษฐกิจไม่ดีให้ไปอยู่ในตราสารหนี้ ในยามที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตขาขึ้น ให้โยกกลับมาในตราสารทุนก็คือตลาดหุ้น มีแค่นี้เองครับ การโยกกองทุนไม่ได้ซับซ้อนอะไร นี่คือทริคง่ายๆ แต่ถ้าเกิดใครมีทริคที่ดีกว่านี้ก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับการ manage กองทุน แต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ผมให้ทริคไว้แค่นี้ง่ายมาก แล้วก็โปรแกรมนะครับ ที่เราแนะนำเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม Financial Calculator ครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากใน App Store ของ Android ครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นให้เล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาแนะนำฟังก์ชันอื่นให้ดู เห็นไหมครับว่าคุณสะสมเงินได้จริง มันสามารถพยากรณ์เงินในอนาคตของเราได้จริง แล้วก็แม่นยำด้วย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งมโนไปเองว่าเฮ้ยมันจะได้เท่านี้หรือเท่านั้นหรือว่ายังไงเนี่ยก็คือใช้โปรแกรมเนี้ยคำนวณมันเป็นการ ดึงอนาคตมาดูให้เราเห็นชัดๆเลยว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ในบั้นปลายชีวิต หรือเป้าหมายที่เราวางไว้ณอายุเท่านั้น โอเคครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ต้องได้ประโยชน์มากเลยสำหรับทุกคน ถ้าเกิดใครชื่นชอบผมนะครับ ก็อยากให้กดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ว่าตอนนี้คุณได้ไปถึงเท่าไหร่แล้ว เป้าหมายของคุณเท่าไหร่แชร์ให้ผมฟังนิดนึงบ้างก็มาในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็จะร่วมยินดีแล้วก็จะไป reply แล้วก็ตอบติดตามให้กับทุกคนด้วย